สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เปิดตัวถังเฉินได้พอดิบพอดีมากๆเพราะว่าวันนี้มีล่ากระดูกด้วย และก็ไปเปิดด่านนี้พอดีเลยอ่ะเออก็ดูเป็นด่านของคุณท่านเขานะคะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทีมตีกระดูกของถังเฉินต้องใช้ skill ยังไงบ้าง แต่เราขอบอกตรงนี้ว่าเราจะบอกแค่แบบ trick ในการแบบวิธีการกดวิธีการปล่อย skill แค่นั้นพอนะคะ แต่ถ้าเรื่องของการคำนวณคูณ damage อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเข้าไม่ลึกถึงตรงนั้นนะ แต่เป็นว่าเดี๋ยวไปดูตัวละครกันว่าถ้าถังเฉินเพียงแค่สี่ดาวเหลืองเท่านั้นนะ เราบังเอิญเปิดได้จากตู้มาสองตัวนะคะทุกคนแล้วก็ได้แหวนแสนปีมาด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราใส่วงแหวนอะไรยังไงบ้าง วิธีการอัพเพิ่มแต้มอะไรยังไงระหว่างที่รอบอสเกิดนะคะไปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตรงนี้ดูหน้าตาทีมก่อน เอาตรงนี้แล้วกัน ทีมที่ลงเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือหัวอู่เจี้ยงจูนาน่าแล้วก็เออนกสูตรขาวถังเฉินและก็ถังลับนะคะ โดยที่ถังเฉินแค่สี่ดาวเหลืองนะ แล้วก็อาวุธถังลับเนี่ยสองดาวแดง แล้วก็อันแรกที่ใช้เป็นคันศรไร้เสียง แล้วก็ลูกพิษนะคะ อืม หัวอู่ก็ถ้ามีวงแหวนเป็น option แบบว่า speed เยอะๆ ก็ใส่เข้ามานะคะ หัวอู่จะได้ออกคนแรกๆ แล้วก็วนกลับ turn มาบ่อยๆ เพื่อจะได้ buff ถังเฉินได้ ส่วนน้องเจี้ยงจูถ้าใครเลือดไหวแบบทีมแข็งแกร่งถึกมากพอนะ แหวนที่สามนี้ให้เป็นดอกบัวนะคะ ดอกบัวมันจะเพิ่มเรื่องของพลังวิญญาณ แต่ถ้าหากว่าทีมเลือดไม่พอก็ใช้เป็น เอช พี เอา ลองดูก่อนว่าจะรอดไหม เพราะว่านาน่าของเราเป็นตัวละครที่อัพเสริมขึ้นมาเป็นตัวสำรองนะ ก็เลยต้องเอาเลือดให้น้องหน่อยน้องหน่อยนะ โอเค นกสูตรขาวเอาไว้มา buff นะคะ ใช้ skill นี้ล้วนๆเลย ประมาณนี้ป่ะหกห้าสี่ เดี๋ยวเรื่องวงแหวนเรามาพูดตอนจบทีหลังนะ เดี๋ยวให้ดูวิธีการเล่นก่อนว่ากดเล่นอะไรยังไงบ้างโอเค เริ่มมาจิ้มถังเฉิน <laughs> เริ่มมานี่ อันนี้คือรูปที่ติดนะ แต่ว่าเดี๋ยวเริ่มแรกอะเราลองจำกัดจำกัดลูกข้างๆก่อน โอเค ลองดูก่อนว่าลูกข้างๆอะมันตายไหม ถ้าตายอะต้องเก็บลูกข้างๆก่อน แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ stat ให้ตัวบอสของเรา โอเค หมดนะคะ จิ้มตัวกลางไว้เลย จิ้มตัวที่มันติดสถานะแบบนี้ รูปหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ถังเฉินอะใช้ skill ที่สามไปตีให้มันติด ให้มันติด stat อย่างนี้ นี่สี่ขั้น สี่ขั้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสาลี่ทำ damage ตัวเนี้ยตัวเดียวเลย จิ้มยาวๆเอาไว้เลย นี่นะสาม turn เดี๋ยวเราดู damage นะว่า ถ้า buff หมด แล้ว damage เราจะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะคะ คอยดูแถบข้างๆด้วยนะ จะได้แบบ buff ต่อทันนะ
雷霆还之。
让风吹散一切阴霾。
圣光洗礼。
โอเค ถังเฉินยิง เดี๋ยวจะเตรียมเจอบอส
机关不尽，
เนี่ย buff หมดปุ๊บ เปลี่ยนไปใส่ buff นะคะ buff หมดแล้วนะ เมื่อกี้ ใครดู damage ที่ขึ้นมาไม่ทันรีกลับไปดูได้นะ เพราะจะบอกว่าเมื่อกี้
为什么不敢直视？
ไม่ทันมองเหมือนกัน <laughs> อ่ะ จิ้มเกิด stat ใหม่สี่รอบ ถังเฉินก็เปลี่ยนเป็น สาลี่เหมือนเดิม แบบนี้วนไปเรื่อยๆ
化为灰烬吧！治愈权杖，回应我！
อันนี้นาน่ายังติดแค่สองขั้นอยู่นะ เดี๋ยวรอสามขั้นเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน
机关不尽，
ถังลับเนี่ยจริงๆเขาแบบขึ้นสามขั้นแล้วอะแต่ไม่รู้บอสขึ้นเท่าไหร่ ถังลับจะเปลี่ยนเป็นยิงสาลี่ก็ได้นะ หรือจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ถังลับแค่หกขั้นอยู่ มันทำได้อีกสิบแปดขั้นนะคะทุกคน อ่ะหนึ่งนะ
如此
อันนี้หมื่นสองเดี๋ยวกำลังจะเจอ กำลังจะเจอบอสละ จากหมื่นสอง เปลี่ยนเป็นหมื่นแปด เห็นปะ stat หมดปุ๊บกลายมาเป็นหมื่นแปดขึ้นมาประมาณห้าพันหกพันได้นะพอมันหมดปุ๊บถังเฉินเราก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปให้ติด
洗礼。
stat รอบใหม่ แบบนี้อันนี้คือการแบบ ระเบิดของ damage อะ ที่มันครบสี่ขั้นตรงเนี้ย เออมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ต้องคอยดูนะเราไม่สามารถ auto ได้อีกต่อไปแล้วนะคะทุกคนถ้าใครอยากทำ damage ได้เยอะๆนะ
赤焰缠绕。
โอเคของถังเฉินเป็นประมาณนี้ ส่วน buff ของหัวอู่เดี๋ยวคอยดูนะหัวอู่อะ ใส่แหวน speed เพื่อให้น้องออกบ่อยๆเพราะว่า ถังเฉินจะไม่มีทางหมด buff ของหัวอู่เลยพอเหมือนแบบเหลือหนึ่งปุ๊บอะหรือแบบหมด turn ปุ๊บ turn หน้าหัวอู่สามารถใส่ต่อให้ได้เลยเลยประมาณเนี้ย
圣
มันก็จะไม่เสียเวลา โอเค บอสหมดเตรียมตัวใส่ turn ถัดไป
为什么你不敢直视我？
如此，当以雷霆还之。
โอเค แล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิม
我的化身。
ถังรับยังสิบเอ็ดขั้นอยู่ อ๋อ ถังรับเริ่มเปลี่ยนเป็นลูกพีชอ่ะ คือ stat มันหายไปแล้ว อย่าเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะมากทุกคน
回应我！
เออ ลูกพีชอยู่ได้แค่สามขั้นนะคะ เนี่ย อยู่ได้แค่สาม turn ฉะนั้นถ้ามันหมด เดี๋ยวนะสาม turn แล้วได้ได้ห้าขั้นอะสาม turn ซ้อนทับได้ห้าขั้น พอมันพอมันครบห้าขั้นปุ๊บอะ เราก็เปลี่ยนมายิงสาลี่ได้ แต่นั่นแหละ มันเยอะอะทุกคน ค่อยๆค่อยๆเล่นกันไปละกัน นี่ยังไม่ทันเหมือนกันงงเองแล้วเนี่ย
妖无我心，服从我，好吗？
โอเค นาน่าจะเปลี่ยนก็ได้นะ เพราะว่า
接受圣洁的洗礼。
อันนี้ของนาน่าครบแล้วนะคะสามขั้น ถังเฉินเตรียมตัวเปลี่ยน
当以雷霆还之。
化为灰烬吧！
หมดพอดี อ่ะเดี๋ยวลองไปดู damage ตอนจบกันว่าถังเฉินทำ damage ได้เท่าไหร่สำหรับสี่ดาวเหลือง แล้วทุกคนก็ลองไปเทียบกับ ทีมของตัวเองดูนะคะ
我自地狱
โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะที่ test ให้ทุกคนดูไปก็จะเป็นการกดแบบนั้น คราวนี้มันถ้าแบบเจอบอสตัวอื่นที่รูปตาสัญลักษณ์นั้นอะไม่ได้อยู่ที่บอสตัวใหญ่ เราก็ต้องย้ายนะคะทุกคนไปกดจิ้มตัวที่มันติดสถานะนะ แล้วเราก็ทำ damage ตัวนั้นตัวเดียวเหมือนเดิม แต่อย่าลืมเริ่มต้นมาก็เก็บลูกกระจอกข้างๆก่อนนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเริ่มมาที่วงแหวนกันก่อนนะคะ แหวนของถังเฉินเป็นด้วงนกนกนกโดย option ของมันนะคะ ก็ควรจะเป็น crit rate ทุกวงเลย แบบเยอะๆได้ยิ่งดีนะ อันนี้เราโชคดีตรงที่เล่นเสี่ยวอู่มาก่อนนะคะ แล้วเราก็อวยน้องมากๆ มันก็เลยมี crit rate ทุกวงเลย เพราะเอาน้องลงตลอดนะ โอเค เออแหวนวงที่ห้านะคะ คือป่องพิโรธอันนี้ ซึ่งอันนี้ก็ช่วยเพิ่มเรื่อง crit rate เหมือนกัน กับอีกอันนึงจะเป็นป่องมีหางคือคมกล้า อันนี้เหมือนกับทำ damage แล้วก็ข้ามการป้องกันไปเลยหมายถึงว่า damage เราเกินจากการป้องกันของบอสอะมันก็จะกลายมาเป็น damage เสริมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอะประมาณนี้ ต่อไปอ่ะก่อนโทษโทษโทษอ่ะเพิ่มแต้ม เพิ่มแต้มตรงนี้ใส่อัด crit rate ล้วนเลยนะคะ เพราะว่าถังเฉินต้องการ crit rate นะ ถังลับ เป็นตามนี้เลยก็คือคันศรไร้เสียง แล้วก็ดอกสาลี่ แล้วก็ลูกพิษ ซึ่งที่เราบอกเมื่อกี้คือใช้ลูกพิษเป็นหลัก และถ้าหากว่ามันทับซ้อนครบแบบสาม turn แล้วก็ครบห้าขั้นอะ เราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ก็ได้หนึ่งที แล้วก็ค่อยวนกลับมาติดพิษใหม่อะไรแบบนี้ แต่ก็อยู่ที่ว่าแบบทุกคนวน turn อะไรกันทันไหม เพิ่มแต้มนะคะ ก็พยายามให้ crit rate อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ยิ่งดี แล้วก็ที่เหลือลงเท crit damage ให้หมดเลย หัวอู
准备好为
เป็นแมงมุมงูงูงูเอออันนี้คืออันที่สำคัญนะคะ ก็ถ้ามีแหวน option แบบ speed ก็ใส่ให้น้องไปก็ดี เหมือนที่เวลาเราออก พี วี พี เลยน้องยิ่งออกบ่อย น้องก็จะได้ทำ damage ได้เยอะ แล้วก็ buff buff damage ได้แบบทบเรื่อยๆเรื่อยๆ มันไม่มีขาดตอนอะไรประมาณนี้ อ่าวงแหวนที่ห้าเป็นเทพวาจานะคะ ถ้าหากว่าติดสถานะควบคุมสำเร็จก็ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ส่วนแหวนที่หกอันนี้บอกตรงว่าไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่าใช้อันนี้หรือเปล่า ลองดูคนอื่นๆดูนะว่าเขาใช้อะไรกัน แต่ว่าส่วนตัวเรามีอยู่แค่นี้ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ นกสูตรขาวใช้เป็น ไว้เปิดอันที่ห้าแล้ว เอ้ยเปิดอันที่หกแล้ว โอเค เออด้วงนกนกด้วงนะคะ ก็วงแหวนปกติที่เราใช้จะเป็นยิงสาลี่ใช่ไหมเออ แต่ตอนนี้เราต้องการให้ถังเฉินทำ damage คนเดียว เราก็เลยใช้เป็นนกอันนี้นะคะ เพื่ออัปเกรดแถบลงมือ และให้ damage ได้ด้วยเนี่ย การโจมตีเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนอันที่เสริมขึ้นมาก็เป็นเกราะศึก อันนี้ก็ทำให้เพิ่ม crit damage ถาวรเลย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราหาได้แบบ สี่หมื่น ปี ห้าหมื่น ปีก็จะดีขึ้นมากๆนะคะ อันนี้ถ้าเสริม เสริมขึ้นไปใส่อันนี้ก็ได้ เผื่อบางทีนกสูตรขาวช่วยยิงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
让我来治愈你吧。
โทษทีเพิ่มแต้มเพิ่มแต้มเหมือนกันนะพยายามให้
我御风而来，看你们在花开。
crit rate อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือลง crit damage ให้หมดนะคะ หัวอู่ขอโทษทีเมื่อกี้เพิ่มแต้มคือใส่
准备好为我的
speed ให้สุดเลยนะ เจียงจู
让我来治愈你吧。
เป็นดอกบัว ดอกบัว ดอกบัว กิเลน แต่อันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นกิเลนก็ได้ คือถ้าหากว่าใช้กิเลนเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเรื่อง เอช พี แต่ถ้าหากว่าใช้ดอกไม้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องฟื้นฟูพลังวิญญาณ หมายความว่าถ้าหากว่าทีมของเราค่อนข้างถึกพอเราก็ใช้ดอกบัว แต่ถ้าทีมเราไม่ค่อยถึกเราก็มาช่วยเรื่องของ เอช พี ให้กับทีมเอานะคะ ส่วนอันนี้ปกติเราใช้ใช่ไหม แต่รอบนี้เราต้องการเร่งให้ถังเฉินทำ damage ให้ได้มากที่สุด เพราะเขาเก็บ stat สี่รอบ หมายความว่าเราให้ใช้อันนี้แทนเพื่อเด้งไปหาถังเฉิน และถังเฉินก็ได้รับ เอ ที เค เพิ่มขึ้นด้วยแหมประมาณนี้ เออแหวนที่ห้าเป็นเสียงกวางนะคะ เนี่ยโจมตีสูง เออเพิ่มขึ้นถาวร สี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ หมด เอ่อ เพิ่มแต้ม เหมือนกัน น้องถ้าน้องตัวน้องเองอ่ะยืนไหวก็ให้เร่งความเร็วขึ้นมาจะได้เร่ง turn หาถังเฉินบ่อยๆ แต่ถ้าหากว่าน้องบอบบางก็ใส่ เอช พี ไปสักเล็กสักน้อยนะคะ นาน่า นี่คือเหตุผลที่เราใช้ดอก เอ่อ skill สามเมื่อกี้บางทีเป็นกิเลนนะคะ เพื่อให้แบบฮิวทีมให้ได้ เพราะว่านาน่าเป็นตัวสำรองแล้วน้องบอบบางมาก แมงมุม แมงมุม แมงมุมงูนะคะ วงแหวนใช้เหมือนเดิม ใช้อันนี้ก่อนครบ stat สามขั้นแล้วเราค่อยเปลี่ยนมาเป็น skill หนึ่งอันนี้จบ ต่อไปอันนี้ก็เทพวาจาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อการควบคุม เพิ่มแต้มตรงนี้ก็อัด เอช พี ตึ้งไปเลยเพราะว่าน้องกระดูกวิญญาณมีแค่นี้ <laughs> น้องบอบบางจัด โอเคก็เป็นประมาณนี้นะคะที่เราทำให้ดูนะว่าใช้ skill ยังไงใส่วงแหวนยังไงแล้วก็เพิ่ม stat ตัวละครยังไงวงแหวนแบบไหนบ้างไปย้อนดูกันอีกทีได้ถ้าไม่เข้าใจนะคะหรือว่าใครที่ย้อนดูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะเอาเป็นว่ามีอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้เพราะว่าพี่คนนี้เป็นคนสอนเรานะคะเขาก็เปิดช่องของเขาเหมือนกันแต่เขาจะไม่ค่อยพากนะถ้าใครดูด้วยภาพแล้วเข้าใจก็ลองไปดูของพี่คนนี้ก็ได้เผื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะหรือพี่เขาเป็นสายถนัดพิมพ์ก็ลองพิมพ์ถามดูนะเผื่อพี่เขาจะอธิบายให้ละเอียดกว่าเราในการคูณแต้ม damage อะไรพวกนี้นะคะทุกคนโอเคก็ก่อนจากกันไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมเมืองใหม่กันนะคะว่าของเซิร์ฟไต้หวันรู้สึกว่าจะครบรอบ หนึ่ง ปีนะเป็นตัวละครตู้ เอส พี มาพอดีด้วยคือเซียนเร่นเสียนะคะเป็นตัวละคร เอส พี ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากและเมืองก็สวยมากมันเป็นเมืองเกาะเทพสมุทรใครที่อยากเห็น spoil ก็ warp ไปดูกันค่ะแล้วก็เผื่ออยากจะอยู่ยาวกันไปจนถึงหนึ่งปีของเซิร์ฟไทยอาจจะมีเข้ามาเหมือนกันคิดว่ามีเข้ามาแต่ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะ work เหมือนของไต้หวันไหมเอาเป็นว่าไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเรา warp ไปดูกันนะคะมันสวยขนาดไหน โอเคค่ะทุกคนจากที่ทุกคนได้ดูการเปิดตัวของเซิร์ฟไต้หวันไปแล้วนะคะนั่นคือภาพหน้าปกที่มาใหม่นะซึ่งทุกคนเห็นกันแล้วแหละมันคือตัวละคร เอส พี เซียนเร่นเสียนะคะแล้วมันก็มีตู้มาพอดีและมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่มาพอดีด้วยเช่นกันฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาต warp ไปเป็นคลิปหน้า warp เป็นคลิปหน้าแทนนะคะเพราะมันเยอะมากๆไหนจะการ present เกาะเทพสมุทรที่มาใหม่บอกเลยว่าโคตรสวยสัตว์ล่ามอนก็มาใหม่ทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยอะแล้วตัวละครเซนเรนเซียที่มาใหม่นี้ ถามว่าจะได้ของข้างในนี้เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้าค่ะ พร้อมกับอ่ะ skin skin ของเซนเรนเซียที่เป็นทางด้านฝ่ายมืดนะจะได้มาได้ยังไงต้องซื้ออะไรบ้างเตรียมเงินเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าปะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะคะใครที่สงสัยเรื่องตีล่ากระดูกก็วนกันกลับไปดูอีกทีนึงได้นะไปแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้า